ไปดูเรื่องข่าวโรคจิตตามกันดีกว่า
อืมอย่ามองอย่างนั้นสิ
อุ้ยอย่าร้อนตัวสิ <laughs> นี่คุณออมสุชาเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนหลังๆนี่แบบมีความโตขึ้น
ครับ
ดูเซ็กซี่ขึ้นก็เลยมีโรคจิตมาตามนะ
อืม
ต้องไปฟังรายละเอียดกันว่าเขาตามยังไงแล้วใครช่วยกันบ้าง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวเซ็กซี่หรือเปล่านะคะ พักหลังก็เลยมีโรคจิตโทรมาค่ะ โทรมาหาผู้จัดการส่วนตัวของออมนะคะ ว่าขอชวนออมไปทานข้าวด้วยอยู่บ่อยๆ ซึ่งผู้จัดการก็ปฏิเสธทุกครั้งนะคะ ว่าน้องไม่รับงานนี้ ส่วนตัวออมเองก็ไม่ได้กลัวแล้วก็ซีเรียสกับอะไรเรื่องนี้นะคะ เพราะไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีผู้จัดการตามไปอยู่ด้วยเสมอค่ะ
ไม่ถึงออมก็จะถึงผู้จัดการออม
อย่างเช่นเหตุการณ์อะไรแบบ
ก็โทรมาคือส่วนใหญ่ผู้จัดการออมจะโดนเยอะมากกว่าโทรมาแบบว่าพูดภาษาจีนตลอดเวลาหรือว่าเออแบบเอออยากจะขอแบบนัดทานข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับเราโดย ไม่ได้คุยกับเราโดยตรงอะค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรลืมไปแล้ว ค่ะ
แสดงว่าก็มีแบบเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน
ก็ ก็มีนะคะเพราะว่าอย่างแบบผู้จัดการมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเราก็แบบบางทีก็ก็อ๋อเหรอแต่ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้กลัวค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนให้เขาแบบว่าเจอเราอยู่แล้ว
มีมาตรการจัดการอะไรเป็นพิเศษ
ให้ผู้จัดการจัดการค่ะบางทีเขาก็แบบวางไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกอ๋อไม่รับงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะหาบริการดมาดูแลเลยไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะก็ผู้จัดการแหละค่ะเป็นบอดี้การ์ด
พูดถึงบริการนะครับมีโรคจิตโทรมาบ่อยแบบนี้ก็หลายคนอาจจะมองว่าเอออยากจะให้มีบริการแบบเป็นแฟนหนุ่มเนี่ยนะครับมาคอยเป็นบริการแทนดีกว่าเนาะ
อ่ะอ่ะรวมก่อน
วันนี้เพิ่งกลับมาจากจีนไปรายการ
อืม
โรคจิตเดี๋ยวนี้มันเยอะ
เคยไหมเคยไหม
เคย
จริงเหรอ
ตลอดเลยช่วงช่วงก่อนนะ
หมายถึงคนที่เขามาหาหรือว่าเราไปทำเขา
ไม่สิเขาแบบมาหลายรูปแบบทั้งโทรมามีดักหน้าคอนโดก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขา
น่ากลัวใช่อันอันหน้าคอนโดนี่น่ากลัวมาก
เขา เขาจะดักปล้นเราหรือเปล่า
อืมจ้ะมีหน้าเนาะเดินแบบว่า จะควักอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
มามามาข่าวต่อมากันดีกว่า